ซอสนะฮะสูตรทางร้านนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ เอาอะไรครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดพระประแดงอาเขตนะฮะ วันนี้เรา จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับ ร้านนี้ขายแค่ยี่สิบบาทเองนะ ขายถูกมากเลยนะครับอยู่ด้านหลังผมเองเนี่ยครับเดี๋ยวเป็นร้านอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านกะเพราหมูห่อละยี่สิบบาทนะครับ มีไข่ดาวห้าบาทนะครับไข่ต้มห้าบาท กุนเชียงห้าบาทนะครับ นี่ครับ ก็ที่ร้านนี้ก็จะผัดใหม่ๆร้อนๆนะทางด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่าวิธีการผัดเขาผัดยังไงนะ นี่เป็นข้าวนะข้าวนี่ใช้เป็นข้าวอะไรครับพี่
ข้าวหอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลิแท้เลยใช่ไหม โอ้โหข้าวหอมมะลิแท้นี่ขายยี่สิบบาทเองนะครับ
ก็ก็คือเราไปรับมาก็คือรับเยอะ มันก็เลยจ่ายน้อยครับ
โอ้ รับรับมาเยอะ
รับมาหมายถึงว่าเป็นเป็นกระสอบกระสอบ
อ่าครับผม ไปเอามาเยอะนะฮะก็เลยขายได้ถูกใช่ไหมฮะ
ก็คือลดต้นทุนไป
ครับผม กะเพราราดข้าวยี่สิบบาทนะฮะ ไข่ดาวนี่เท่าไหร่ครับผม ไข่ดาวห้าบาทนะฮะ
อันนี้หมูชิ้นเลยเหรอ
อันนี้ไก่ค่ะอันนั้นหมูค่ะข้างบนเป็นหมูสับค่ะข้างล่างเป็นไก่
อ๋อนี่ไก่อ๋อ
ที่ที่ร้านนี้ก็มีกะเพราไก่นะฮะ
เอาสองห่อจ้ะ
จ้า
กะเพราไก่ก็ยี่สิบเหมือนกันนะครับ
ไก่คะ
เอาหมูค่ะ แล้วก็เอาไข่ด้วยค่ะ
ค่ะหมูไข่สองห่อนะ
ค่ะ
ร้านพี่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เอ่อวันเสาร์เราก็จะเปิดอยู่ประมาณ บ่ายสองครึ่งถึงสองทุ่ม
ออกบ่ายสองโมงครึ่งถึงสองทุ่ม
ก็จะเปิดอยู่ที่ บ่ายโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับ
ครับสามทุ่มเลยนะฮะโอ้ครับผมวันอาทิตย์ขายขายดึกนะฮะวันอาทิตย์
ถ้าขายดีก็หมดก่อน
อ๋อบางบางครั้งก็จะหมดก่อนโอ้
จ้าขอบคุณนะ
ก็ที่ร้านนี้ก็จะมีสองเมนูนะฮะ
ตอนนี้เป็นเมนูไก่ครับ
ครับ ตอนนี้เป็นเมนูผัดผัดกะเพราไก่ โอ้ ไก่นี่ใช้วันละกี่โลครับ ที่นี่
วันละสามสิบโลครับ
วันละสามสิบโลนะฮะ หมูนี่วันละกี่โลครับ
ประมาณ แปดสิบโลครับ
หมูแปดสิบโลโอ้โห สุดยอดครับ หมูแปดสิบโลนี่น่าจะได้อ่า หลายพัน
สิบสามกระทะ
สิบสามกระทะนะฮะหมูแปดสิบโลสิบสามกระทะ
ประมาณสิบสามสิบสี่กระทะครับ
ครับผมแต่ไม่รู้จำนวนห่อนะฮะ
กระทะหนึ่งก็ประมาณห้าสิบ ประมาณห้าสิบห่อ
โอ้
ก็คือหนึ่งกระทะก็จะได้ประมาณสิบห้าเอ่อห้าสิบห่อครับขอโทษ
อ๋อ หนึ่งกระทะห้าสิบห่อ อืมครับผม ทางร้านก็จะใช้เป็นอ่า พริกแห้งกับพริกสดนะครับ โอ้จัดเต็มเลยนะฮะพริกนะครับ ใส่กระเทียมนะครับ
ใส่ไปแล้วครับ
แล้วก็ลงไปผัดเลยนะฮะ ใช้เป็นพริกแห้งนะครับ ผัดกะเพรานี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อทางเจ้าของร้านนี่เขาทำมาประมาณสี่เข้าปีที่สี่แล้วครับ
เข้าปีที่สี่แล้วนะฮะโอ้โห ขายที่นี่สองวันแล้ววันอื่นขายที่ไหนนะครับผม
ก็ วันธรรมดา วันธรรมดาก็จะไปขายที่แถว ตำบลท้ายบ้านนะครับแถวแถวแถวนู่นน่ะวัดคลองเก้าอะครับ
วัดคลองเก้า ไม่รู้แถวไหนนะครับวัดคลองเก้า
ก็ เลยวัดถ้าถ้าเราเอ่อออกจากศาลากลางสมุทรปราการก็ จะเลยวัดแพร่กษาไปประมาณสามสี่กิโลครับ
อ๋อขายอยู่สสมุทรปราการ
ครับ
อืม ขายอยู่สมุทรปราการนะฮะ
ตอนตอนนี้ก็ยังขาย
ครับ อันนี้คืออะไรครับผม
นี่คือ
น้ำซอส
น้ำซอสทรงเครื่องครับ
สูตรทางร้านใช่ไหมฮะโอ้อันนี้มีขายไหมฮะน้ำซอสเนี่ยครับ
อันนี้ไม่มีครับคิดค้นเอง
คิดค้นเองนะฮะโอ้คิดค้นน้ำซอสเองนะฮะ เผื่อมี เผื่อมีอ่าคุณผู้ชมนะฮะเข้ามาชมอาจจะอยากได้อะไรประมาณนี้นะฮะ
ก็ต้อง ติดต่อมาทางเจ้าของร้านนะครับ
ครับผมโอ้อืมซอสที่ถืออยู่นี่อ่าเป็นซอสผัดผัดกะเพราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่โดยตรงเลยแต่ว่าเราไปปรุงเผ็ดเอง
ครับ ครับ
ครับผมชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่เองแค่นั้นครับผม
อ๋อ ผัดก็ได้
ผัดก็ได้จะไปผัดอย่างอื่นก็ได้นะครับ
ครับอืมโอเคเบอร์อะไรนะฮะที่ที่ร้านมีเบอร์อะไร
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ครับผม
ศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งครับผม
ครับผม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดสองครับผม
ครับ
สองสามสาม
ครับ
สองสี่เก้าสี่ครับผม
ครับผมโอเค อันนี้ประ กิโลครับอันนี้ประมาณไก่
ห้าโลครับไก่
ไก่ห้าโลนะฮะกับน้ำซอสหนึ่งถุง
ครับ
ไก่นี่ใช้เป็นส่วนไหนนะฮะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็น สะโพก
สะโพกไก่เนาะโอ้
น่าจะเป็นสะโพก
ครับใช้เป็นสะโพกไก่เลยครับ มีหนังด้วยนะครับ
ครับมีหนังด้วยครับ
อันนี้เป็นซีอิ๊วดำนะ ครับ เพิ่มสีสันหน่อยนะครับ สูตรนี้ก็คือจะไม่แห้ง จะมีน้ำนะครับสูตรนี้นะฮะ
มีน้ำ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะชอบครับ
ครับโอ้
ไม่ชอบแห้งๆ
ราดข้าวเลยนะฮะ ได้ที่แล้วนะใส่ใบกะเพรานะครับลงไปนะครับ เนี่ยกะเพราแบบจัดเต็มเลยนะครับกะเพรา ไม่มีห่วงเครื่องครับร้านนี้ หอมมากเลยครับตอนนี้ ใส่ใบกะเพราเข้าไปนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องชิมเลยนะฮะ
ไม่ต้องชิมครับ
ครับไม่ต้องชิมครับ เพราะว่า ทำจนในนี้แล้วฮะชำนาญแล้วนะครับ ดูแล้วครับรสชาติเป็นไงนะฮะ ลูกค้านี่เข้าร้านไม่หยุดนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับร้านนี้รับประกัน ขายดีจริงครับ
ลูกค้าน่าจะประทับใจเรื่องราคาแล้วครับ
ครับ อันดับแรกนะฮะถูกแน่เลยครับ
เหมาะกับสถานการณ์
ครับ ขายสู้ เศรษฐกิจนะครับแบบนี้ เศรษฐกิจก็แย่ด้วยนะครับ
ร้อนนะครับระวัง
เอาเลยครับผม นี่เป็นเมนูกะเพราหมูนะฮะ ก็จะใส่น้ำมันพืชนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมนะ ลงไปก่อนนะครับ อืมอันนี้หมูนะฮะอันนี้ครั้งละกิโลครับ
ห้าโลเหมือนกันครับ
ห้าโลเหมือนกัน ก็จะใส่เหมือนเดิมนะฮะใส่พริกสด แล้วก็พริกแห้งนะครับ อันนี้แบบปั่นใช่ไหมครับ
ยังไงนะครับ
พริกพริกนี่แบบปั่นใช่ไหม พริกปั่นนะครับ ใช้ปั่นเอา อ๋อเพิ่มอีกแล้วนะครับ ที่ร้านนี้ก็จะมีแบบรสชาติเดียว นะครับรสชาติเดียวคือเผ็ด เผ็ดอย่างเดียวเด็กเด็กทานไม่ได้ถูกไหมฮะ ก็จะใส่น้ำซอสนะฮะสูตรทางร้านนะครับ ลงไปนะครับ นี่ แบบช่ำๆเลยนะครับ ก่อนพี่จะมาผัดผัดกะเพราขายนี่พี่ทำทำอะไรมาก่อนครับ
อ๋อพนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทนะฮะโอ้
ก็จะมา รับจ็อบช่วงวันหยุดนะครับ
ครับอ๋อตอนนี้คือทำงานอยู่เหรอฮะ
ก็คือวันนี้วันหยุดครับ
อ๋อวันหยุด
นี่วันหยุดวันอาทิตย์
ครับ
ก็คือจะมาช่วยน้องอะครับ
ครับหยุดแค่วันเดียว
ครับผม
อืมหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะจันทร์ถึงเสาร์ทำงาน
ครับผม
จันทร์ถึงเสาร์ทำงานบริษัทนะฮะ ก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ข้าวนี้เป็นข้าวหอมเลยนะฮะ
ครับผมข้าวหอมครับผม
ครับ หอมแท้เลยนะครับร้านนี้นะ
แต่ผมจะเน้นหุงเป็นตัวนะครับ
ครับ
ลูกค้าบางครั้งอาจจะติดแข็งนิดนึง
ครับ
บางคนนะครับก็แล้วแต่
โอ้
แต่อันนี้ถ้ามันเป็นตัวมันจะได้อยู่ได้นานครับจะไม่เสียง่ายครับพี่
ครับ วันนี้ข้าวมากี่ถังครับวันนี้
วันนี้ข้าวเอามาหกลังครึ่งครับผม
หกลังครึ่งนะฮะ
หกลังเจ็ดลังที่เจ็ดกำลังเล็กหกลังหกลังใหญ่
ครับอืม
หนึ่งลังเล็กครับผม
กี่กี่ห่อครับประมาณ
ถ้าตีเป็นห่อผมผมไม่มั่นใจครับเพราะว่าแฟนผมเป็นคนอันนั้นผมเน้นเป็นว่าหมูเอามากี่โลประมาณ
ไม่มั่นใจนะฮะ ครับ ครับ อ๋อ
ผมเน้นตรงนี้ครับผม
ครับผม
เป็นห่อผมไม่ค่อยได้คำนวณครับ
เห็นคุณพี่บอกว่าหมูแปดสิบโลนะฮะ
ครับผมเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่ครับผม
ครับเราแต่นะฮะ
แต่ก่อนโควิดนี่ก็ประมาณร้อยยี่สิบโลต่อวันเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
ร้อยยี่สิบเลยนะฮะ
ใช่ครับ ก่อนโควิดนะ
ครับ
ครับผม
โอ้โห
ตอนนี้ก็เหลือเจ็ดสิบแปดสิบครับผม
ครับ ก็เยอะอยู่นะฮะ
ก็เยอะอยู่
ก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะ
ก็ยังพอได้พี่ฐานฐานลูกค้าเดิมๆก็ยังหนาแน่นอยู่ครับผม
ครับ แต่ ครับ
ก็ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนกันนะ
ครับก็ยังไม่ขึ้นราคานะฮะ
พี่เอ่อก็แบกๆไปก่อนพี่มันก็พอได้อยู่ครับผม ได้อยู่แต่ก็ได้น้อยลงไม่เป็นไรครับผม
ครับ
ยังพออยู่ได้
ไข่สอง ห่อเดียวนะพี่ หมูไข่ดาวห่อหนึ่ง เจ๊ ห่อเดียวนะ
มีขายไปเป็นกับด้วยเหรอครับ
จ้ามีแบบ
อ่า ราคาเท่าไหร่ครับแบบนี้
กับห้าสิบจ้า
อ๋อ ใครที่ไปสั่งเป็นห่อก็
เที่ยวอะไรมั้ง
สั่งได้เลยนะ
ห้าห่อไม่เอาไข่
เป็นกับอ่าสี่สิบห้าสิบเหรอครับ
ใช่ค่ะมีสองราคาเลย
อ๋อมีสองราคา
หมูธรรมดาห้าค่ะกับห้าสิบเจ๊ อันนี้นะจ๊ะ เจ้าเดียวกันป่ะเจ้าเดียวกัน เจ๊อะไรมั้งเลือกไข่ดาวก่อน ร้อยห้าสิบค่ะเจ๊หนึ่งห่อไข่ดาวค่ะมีอะไรบ้างคะ สองไข่ดาวไหมคะ ไข่ดาวไข่ดาว ใส่เลย สองห่อไม่ไข่ เจ๊อะไรมั่งจ๊ะ
เอาอะไรครับผม
เชิญชวนมาชิมได้เลยนะพี่อยู่ที่พระประแดงอาเขตผมขายทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับผม
ครับผมแล้วว่าวันหนึ่งขายไหนนะฮะ
วันธรรมดาผมจะขายอยู่ที่ตลาดเพชรอารีครับผมแพร่กษาครับผม
อืมครับผม
อยู่ที่นู่นวันอังคารถึงวันเสาร์แต่อยู่ที่จะมีเสาร์กับอาทิตย์ครับผม
อ่า ครับผมอันนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
อันนี้ช่วงขายเวลาขายก็ประมาณ สามโมงครับพี่ถึงสองโมงครึ่งประมาณนั้น
ครับผมขอบคุณขอบคุณพี่บอลด้วยนะครับวันนี้นะครับครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ